จ๊ะเอ๋ เด็กๆไหนใครรอน้าแมรี่อยู่บ้างมาแล้วจ้ามาแล้วนะคะเอ๊ดีใจไหมดีใจไหมน้าแมรี่จะมาเล่านิทานแสนสนุกให้เด็กๆฟังอีกแล้ว อ่า นิทานนี้นะคะฟังได้กับทุกคนเลยนะคะโอเคมาฟังด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรเฉลยนั่นก็คือนิทานเรื่อง ตัวประหลาดจอมโกหกโอ้ อยากฟังกันเลยใช่ไหมว่าเจ้าตัวประหลาดในนิทานวันนี้จะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆเย้ วันนี้ครอบครัวกระรอกน้อยจัดงานเลี้ยง ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวชมบ้านใหม่อ่าเป็นครอบครัวของกระรอกนะคะเด็กๆวันนี้ พ่อกับแม่ให้กระรอกน้อยไปรอเพื่อนๆเพื่อบอกทางว้าวบ้านกระรอกน้อยกำลังจะมีงานเลี้ยง แต่จู่ๆกระรอกน้อยก็นึกสนุกขึ้นมา โอ้กระรอกน้อยนึกอะไรอะ ลองโกหกบอกทางผิดให้เพื่อนๆหลงดีกว่าเฮ้ยอยากรู้จังว่าใครจะไปถึงบ้านเราก่อนอ่า กระรอกคิดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆดีไหมลูกดีไหม ลิงจ๋อเอาละเพื่อนคนแรกเดินมาแล้วค่ะลิงจ๋อเดินมากระรอกน้อยบอกว่าบ้านของฉันไปทางขวาจ้ะโอ้ลิงจ๋อเดินไปกระรอกน้อยชอบใจที่ได้โกหกเพื่อนๆเนาะที่เห็นเพื่อนไปผิดทางเอาล่ะค่ะ ต่อไปใครมาคนที่สองอ๋อ กระต่ายนั่นเองค่ะเด็กๆกระต่ายเดินมา กระรอกน้อยบอกว่าบ้านของฉันไปทางขวาเอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้บอกกับลิงไปเลยใช่ไหมลูกว่าไปทางขวาตอนนี้บอกกับกระต่ายว่าบ้านของฉันไปทางซ้ายจ้ะกระต่ายเดินไปกระรอกน้อยชอบใจ ที่เห็นกระต่ายไปผิดทางอ่า ไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะเนาะ ช้างอ้วนเดินมา กระรอกน้อยบอกว่า บ้านฉันเดินตรงไปจ้ะ ช้างอ้วนก็เดินตามไปที่กระรอกบอกกระรอกน้อยชอบใจที่เห็นเพื่อนไปผิดทางอ้าวล่ะค่ะทีนี้เป็นไงกระรอกน้อยก็กลับบ้านอย่างนี้กลับบ้านดีกว่า อยากรู้จังว่า ลิงกระต่าย ช้างใครกันนะจะไปถึงบ้านเราก่อนโอ้กระรอกน้อยคิดในใจนะคะ ความจริงบ้านของกระรอกน้อยข้ามสะพานหลังต้นไม้ใหญ่ก็ไปถึงแล้วอืมเห็นไหมคะเด็กๆเป็นเพราะว่ากระรอกน้อยเป็นไงคะลูกโกหกนั่นเองใช่ไหมคะ พอกระรอกน้อยเดินเข้าไปในบ้าน ว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย ตัวประหลาดพ่อกับแม่กระรอกตกใจ ร้องขึ้นมาทันทีว้ายว้ายตัวประหลาดมา นี่กระรอกน้อยบอกว่านี่กระรอกน้อยลูกพ่อกับแม่ไงกระรอกน้อยบอกอย่ามาโกหกนะลูกเราน่ารักไม่ใช่ตัวประหลาดอย่างนี้เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆเอาล่ะไหนไหนไหนตัวประหลาดอะไรกระรอกน้อยพูดแล้วรีบวิ่งไปดูกระจก จ้า นี่ตัวอะไรกันกระรอกน้อยตกใจที่เห็นเงาตัวเอง มีงวง มีเหมือนช้างมีหางเหมือนลิงแล้วก็มีหูเหมือนกระต่าย โอ้ พ่อกับแม่จึงไล่เจ้าตัวประหลาดออกจากบ้านไป ตัวประหลาดเดินร้องไห้ไปเจอช้างอ้วนก็รู้สึกผิดเมื่อเห็นช้างอ้วนกำลังวุ่นวายอยู่กับการหาทางไปบ้านของตน จึงบอกช้างว่าช้างอ้วนฉันกระรอกน้อยเองนะบ้านฉันข้ามสะพานหลังต้นไม้ก็ถึงแล้ว ช้างก็บอกว่าโกหกฉันไม่เชื่อเธอหรอกเจ้าตัวประหลาดช้างอ้วนพูดแล้วรีบเดินจากไป กระรอกน้อยร้องไห้ใหญ่เลยไม่มีใครเชื่อเราเลยแต่เอ๊ะงวงหายไปแล้วอ้าเป็นไงคะเด็กๆงวงของกระรอกหายไปแล้วนะลูกนะตัวประหลาดแปลกใจเมื่อเดินไปเรื่อยๆก็เจอกระต่าย กระต่ายกระต่ายจ๋า ฉันกระรอกน้อยเองนะบ้านฉันข้ามสะพานหลังต้นไม้อะก็ถึงแล้วนะ กระต่ายบอกว่าโกหก เธอไม่ใช่กระรอกน้อยสักหน่อยฉันไม่เชื่อเธอหรอก กระต่ายพูดแล้วรีบเดินจากไป ไม่มีใครเชื่อกระรอกน้อยเลยฮ่า โหกระต่ายหายไปแล้วเออกระรอกน้อยดีใจ แค่เราไม่พูดโกหกอ่าเห็นไหมคะเราก็จะได้กลับมาเป็นกระรอกน้อยอย่างเดิมเอ๊ะนั่นลิงจ๋อนี่อ้าวละต่อไปกระรอกก็เจอลิงนะคะลิงจ๋อลิงจ๋อฉันกระต่ายน้อยเองนะ บ้านฉันอะ ข้ามสะพานหลังต้นไม้ไป ก็ถึงแล้ว ลิงจ๋อบอกอืมเธอก็ดูคล้ายกระรอกน้อยนะแต่อย่าโกหกดีกว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอก ลิงจ๋อพูดแล้วรีบเดินจากไป เย่เย่หางลิงหายไปแล้วกระรอกน้อยดีใจมาก <laughs> กระรอกน้อย กระรอกน้อยพ่อและแม่เพื่อนๆเรียกทั้งหมด เจอกันระหว่างทางจึงชวนกันออกมาตามหาเพราะคิดว่ากระรอกน้อยก็คงจำทางกลับบ้านไม่ได้ เอ๊ะ แล้วทุกคนก็เจอกระรอกน้อย แล้วบอกว่าพวกเราเจอตัวประหลาดที่โกหกว่าเป็นลูกด้วยนะ แม่กระรอกน้อยบอก จะไม่มีตัวประหลาดที่ว่าอีกแล้วครับ แม่กระรอกน้อยพูด ไม่มีใครรู้ว่ากระรอกน้อยหมายถึงอะไร รู้แค่ว่าตอนนี้งานเลี้ยงแสนสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เย้ เอาละค่ะเป็นไงคะเด็กๆนะคะ เรื่องนี้นะคะ ตัวประหลาดจอมโกหกนะคะ อ่าจะมีนี้จะมีบอกเด็กๆนะคะ ว่าครั้งแรกที่เด็กๆโกหกนะคะ แล้วมีผู้หลงเชื่อนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกสนุกเนาะชอบใจอยากโกหกอีกแต่ทุกครั้งที่โกหกนะคะ ลูกก็จะมีสิ่งผิดปกติค่อยๆแสดงออกมาทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองจนผู้อื่นรู้ความจริงว่ากำลังโกหกนั่นเองนะคะ เป็นไงคะเนาะการที่เราโกหกเรื่อยๆแม้ว่าเราจะพูดความจริงต่อไปก็ไม่มีใครเชื่อเรา เพราะว่าเรา พูดโกหกจนเพื่อนๆกลัวนะคะ แล้วก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนด้วยนะคะการเพราะว่าการโกหกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนนะคะ เด็กๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องสนุกเอาว่าทุกคนอย่าโกหกนะคะ เป็นเด็กที่โกหกไม่ดีนะคะ เด็กๆกับเพื่อนๆกับพ่อแม่กับทุกคนที่รักนะคะ เอาละค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะ อย่าลืมค่ะ อยากฟังนิทานสนุกๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะนะเมรี่เนี่ย จะนำนิทานสนุกๆมาฝากฝากเด็กๆอีกนะคะ เรื่องนึงนะคะที่อยากฝากอาบอกพ่อแม่หรือว่าคุณครูหรือว่าผู้ใหญ่ทุกคนที่อยากให้เด็กๆรักการอ่านนะคะซื้อตามร้านหนังสือต่างๆได้เลยนะคะ นิทานนิทาน หลายๆเรื่องที่น้าเมรี่นำมาเล่าเนี่ยอยู่ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะคะแนะนำมากๆค่ะ เพื่อเด็กๆของเราจะได้รักการอ่านและก็มีสมาธินะคะ งั้นวันนี้ขอจบแค่นี้กันละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ